ช่วงนี้พูดคุยกับอาจารย์ท่านนี้กันนะคะ รองศาสตราจารย์ดรยุทธพร อิสระชัย อาจารย์ประจำสาขาวิชารัฐศาสตร์ จากม.สุโขทัยธรรมาธิราช อาจารย์ยุทธพรอยู่ในสายกับเราค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ อาจารย์ขาก่อนที่จะไปวิเคราะห์ประเด็นการเมืองเรื่องความสัมพันธ์พรรคร่วมรัฐบาลต่างๆนานาขอไปประเด็นร้อนเรื่องนี้ก่อนนะคะ
ครับ
การเสียชีวิตของคุณบุ้ง
ครับ
เนติพร อาจารย์คิดว่าหลังจากนี้จะส่งผลทางการเมืองมากน้อยแค่ไหนคะ
ครับ คือเรื่องนี้เนี่ยอาจจะทำให้ประเด็นเรื่องกฎหมายมาตรา 112 แล้วก็สิทธิในการประกันตัวของผู้ต้องหาหรือผู้ต้องขังต่างๆถูกหยิบจับขึ้นมาพูดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคงไม่ถึงขั้นที่จะนำไปสู่การชุมนุมปักหลักพักค้างหรือการชุมนุมใหญ่ตางๆที่จะเกิดขึ้นนะครับ
อืม อื่ม
แต่ว่าอาจจะทำให้เกิดประเด็นถกแถลงในทางสังคมเกิดขึ้นมากกว่าครับ
ค่ะ
ครับ
การชุมนุมไม่น่าจะเกิดขึ้นแน่นอนในมุมอาจารย์ถูกไหมคะ
อาจจะมีชุมนุมเล็กๆต่างๆเหล่านี้นะครับข้อเรียกร้องการเคลื่อนไหวต่างๆเป็นไปได้
อืมอืม
แต่ว่าการชุมนุมที่จะขยายวงกว้างอาจจะยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ครับ ครับแล้วเรื่องนี้จะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรมไปเร็วขึ้นไหมครับอาจารย์ในฐานะที่อาจารย์ก็เป็นหนึ่งในกรรมาธิการเรื่องนี้ด้วยคือหลายคนตั้งคำถามว่ามันไม่ควรจะมีนักโทษการเมืองที่เป็นคดีคล้ายๆแบบนี้นะครับต้องยังอยู่ในเรือนจำถูกคุมขังอยู่ในทัณฑสถานอีกอาจารย์มองว่ามันจะส่ง
ค่ะ อืม
ครับ
ผลดีทำให้ ร่างพรบนิรโทษกรรมไปเร็วขึ้นไหมครับ
จริงๆเรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรมไม่ได้ช้าเลยนะครับเป็นเรื่องที่มีการดำเนินการกันอยู่อย่างต่อเนื่องเลยครับนะแล้วก็มีการประชุมทั้งคณะกรรมาธิการชุดใหญ่นะครับแล้วก็คณะอนุกรรมาธิการเนี่ยประชุมกันทุกสัปดาห์นะแล้วก็มีงานที่เพิ่มเติมนะมาเรื่อยๆในทุกสัปดาห์นะครับแล้วก็มีความคืบหน้าเนี่ยในหลายประเด็นอย่างเช่นเรื่องของฐานความผิดเรื่องของระยะเวลาในการที่จะนิรโทษกรรมนะครับเรื่องของแนวทางในการที่จะมีคณะกรรมการวินิจฉัยเรื่องนิรโทษกรรมต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะนั้นเนี่ยไม่ได้มีความล่าช้าเลยนะครับแล้วก็เรื่องของการทำงานตรงนี้เนี่ยก็อยู่ภายใต้กรอบของสภานะครับเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยก็จะต้องมีกระบวนการในการที่จะ
อืม ค่ะ
ส่งเรื่องเนี่ยไปเข้าสู่สภาอีกครั้งหนึ่งนะเนื่องจากว่าคณะกรรมาธิการชุดนี้เนี่ยเป็นกรรมาธิการที่ถูกตั้งขึ้นนะครับโดยสภาผู้แทนราษฎรนะท้ายที่สุดก็ต้องเอาข้อเสนอเหล่านี้ไปพิจารณาประกอบกับร่างซึ่งตอนนี้ก็มีประมาณ4ร่างนะที่ถูกเสนอทั้งจากพรรคการเมืองด้วยแล้วก็
ค่ะ
อืม
จากภาคประชาชนด้วยนั่นเองครับ
ค่ะอาจารย์คะขอประเด็นนี้อีกนิดเดียวนะคะอาจารย์บอกว่ามาตรา112หรือเรื่องของการประกันตัวอาจจะถูกหยิบขึ้นมาพูดอีกรอบนึงทีนี้
ครับ
อีกคำถามหนึ่งอะค่ะอาจารย์มองยังไงคะว่าหลังจากนี้เราจะต้องมีการป้องกันยังไงเพื่อไม่ให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบในเรื่องของการอดอาหารประท้วงแบบนี้อีกอะค่ะเพราะว่าทุกคนก็เป็นห่วงไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้
ครับ ครับคือจริงๆต้องบอกว่าเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ในอนาคตก็คงไม่มีใครที่อยากจะให้มีเหตุการณ์เช่นนี้อีกนะครับดังนั้นกระบวนการตรงนี้เนี่ยก็คงจะต้องมีการพูดคุยกันนะครับว่าจะร่วมกันหาทางออกอย่างไรนะครับแล้วก็มันก็มีประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องข้อกฎหมายนะครับต่างๆในชั้นศาลต่างๆด้วยนะครับเพราะนั้นเนี่ยการพูดคุยกันน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะสำหรับเรื่องประเด็นนี้ครับ
อืม
ครับแล้วเรื่องของเนี่ยครับที่เขาชูป้ายกันเนี่ย pre-trial detention ก็คือการควบคุมตัวก่อนที่ศาลจะตัดสินเนี่ยเรื่องนี้ที่พยายาม
ครับ
ถูกผลักดันโดยก้าวไกลคิดว่ามีโอกาสจะเปลี่ยนได้ไหมครับ
ก็คงต้องเป็นเรื่องของสภานะครับเพราะว่าเมื่อมีการผลักดันในประเด็นเหล่านี้เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรก็ควรจะต้องมีการพูดคุยกันในเรื่องนี้นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงของการปิดสมัยประชุมนะแต่ว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยก็จะมีการเปิดสมัยประชุมวิสามัญนะครับเพราะนั้นเนี่ยถ้าทางพรรคก้าวไกลเสนอเรื่องนี้เข้าไปนะครับก็อาจจะเป็นหนึ่งในวาระที่มีการคุยกันในชั้นของการประชุมวิสามัญก็ได้ครับ
ค่ะทีนี้อาจารย์คะเรากลับมาวิเคราะห์ทางการเมืองกันต่อนะคะเอาเรื่องนี้ก่อนเลยการลาออกของคุณกฤษดาค่ะที่มีการเหมือนทิ้งบอมลูกใหญ่เอาไว้ในหนังสือลาออกไม่รู้ใครปล่อยออกมานะบอกว่าเป็นการที่ออกเพราะว่าไม่ให้เกียรติกันสำหรับผู้มาใหม่อาจารย์คิดว่าประเด็นตรงนี้จะส่งผลกระทบกับพรรคร่วมไหมจะส่งผลกระทบกับพรรคเพื่อไทยยังไงไหมคะ
ครับในเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าก็ส่งผลนะครับต่อภาพลักษณ์ของรัฐบาลนะอยู่ไม่น้อยนะครับเพราะว่าหลังจากการปรับคณะรัฐมนตรีนั้นเนี่ยก็มีการลาออกรัฐมนตรีสองท่านในเวลาที่ไล่เลี่ยกันนะคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศแล้วก็รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับแล้วก็ในหนังสือลาออกเนี่ยนะครับหรือจดหมายลาออกเนี่ยก็มีการเขียนในลักษณะของการพุ่งเป้าโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ อืม
ซึ่งต่างจากในอดีตนะที่เวลาเราดูหนังสือลาออกเนี่ยก็จะมีการให้เหตุผ้ลอย่างเช่นว่าปัญหาสุขภาพนะฮะ
โอ ค่ะ
เรื่องของการที่มีภารกิจเยอะอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเป็นต้นนะแต่ณวันนี้เนี่ยหนังสือลาออกต่างๆเนี่ยมันกลายเป็นเครื่องมือในการสื่อสารทางการเมืองนะแล้วก็มีกระบวนการในการที่เขียนเรียกว่ายิงหมัดตรงกันเลยนะครับแล้วก็
ภารกิจส่วนตัว เออ ค่ะ อืม
สองกรณีเนี่ยอย่างเช่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนะที่ได้เขียนว่าเชื่อว่าการปรับรัฐมนตรีนั้นเนี่ยไม่ได้ดูที่ผลงานนะครับแต่ว่าเป็นการปรับด้วยเหตุผลอื่นหรือในกรณีรัฐมนตรีช่วยคลังเนี่ยนะที่ได้ขมวดทิ้งท้ายไว้นะครับว่าตรงนี้เนี่ยเป็นการไม่ให้เกียรติกันหรืออะไรต่างๆวันนี้มันคือการยิงปันตรงแล้วก็เป็นการสื่อสารทางการเมืองที่ส่งผลกระทบไม่น้อยนะครับเพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นบทพิสูจน์อย่างหนึ่งนะครับที่รัฐบาลเองก็ต้องไปดำเนินการหลังจากนี้นะครับในเรื่องของภาพลักษณ์ก็ดีในเรื่องการบริหารจัดการต่างๆนะครับและโดยเฉพาะ ในเรื่องนี้เนี่ยก็มีการลาออกของรัฐมนตรีช่วยคลังซึ่งอยู่คนละพรรคด้วยนะครับแล้วในภาวะรัฐบาลผสมเนี่ยมันก็มีโอกาสนะครับที่จะถูกนำเอาเรื่องปัญหาของบุคคลมาขยายผลนะไปสู่ปัญหาในภาพใหญ่นะครับในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างพรรคร่วมเพราะตรงนี้เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังการที่จะถูกหยิบกลับมาขยายผลตรงนี้ครับ
ครับ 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 ครับพออาจารย์พูดถึงความระมัดระวังเนี่ยให้อาจารย์ช่วยวิเคราะห์หน่อยครับว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้นที่ตอนนี้เพื่อไทยดูจะเกรงใจพรรคร่วมน้อยลงทั้งการปรับครม.การแบ่งงานหรือแม้แต่เรื่องอื่นๆหลายคนมองว่าเอ๊ะณตอนนี้เพื่อไทยดูมั่นใจเกินไปหรือเปล่าว่ายังไงพรรคร่วมก็ไม่กล้าตีจากแน่นอน
ผมคิดว่าคงไม่ได้เป็นลักษณะอย่างนั้นครับเพราะว่าในเรื่องรัฐบาลผสมเนี่ยยังไงก็ต้องอาศัยทั้งความสัมพันธ์ส่วนบุคคลนะครับต้องอาศัยทั้งเรื่องของความสัมพันธ์ที่เป็นทางการด้วยนะครับในการทำงานต่างๆจึงจะขับเคลื่อนไปได้นะครับแล้วในภาวะรัฐบาลผสมเนี่ยมันมีทั้งการต่อรองภายในก็คือภายในแต่ละพรรคเนี่ยนะครับโดยเฉพาะในพรรคแกนหลักแล้วก็การต่อรองภายนอกก็คือระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลต่างๆนะเพราะนั้นเนี่ยกระบวนการในการที่จะต้องพูดคุยกันเนี่ยก็อาจจะเป็นทางออกสำหรับการขับเคลื่อนนะในหลายนโยบายเนี่ยเช่นนโยบายในเรื่องของกัญชาที่จะผลักดันเข้า
ค่ะ
กำลังจะถามเลยครับ
สู่ บัญชียาเสพติดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
อืม
ตรงนี้ ก็มีการพยายามที่จะมองว่ามันคือความขัดแย้งระหว่างพรรคเพื่อไทยกับภูมิใจไทยไหมนะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าไม่มีการพูดคุยกันให้ดีมันก็มีโอกาสที่จะลุกลามบานปลายได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยถ้ามีการคุยกันได้ลงตัววันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็มาจากในส่วนของพรรคเพื่อไทยนะเพราะฉะนั้นการตัดสินใจต่างๆเนี่ยก็อาจจะง่ายขึ้นนะครับแม้ว่าเมื่อรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขจะมาจากภูมิใจไทยก็ตามนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเมื่อเปลี่ยนผู้ดูแลรับผิดชอบมาอยู่ที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยการตัดสินใจอาจจะง่ายขึ้นนะแต่ว่านั่นก็จะต้องอยู่บนพื้นฐานนะครับของการบริหารความสัมพันธ์กับทางพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะภูมิใจไทยเนี่ยลืมว่าเขาเป็นพรรคขนาดกลางที่ค่อนข้างใหญ่นะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะต่างจากพลังประชารัฐหรือว่ารวมไทยสร้างชาติ
ค่ะ อืม ค่ะ เออค่ะ
นะซึ่งถ้าสองพรรคนี้ถอนตัวเนี่ยนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ส่งผลกระทบรัฐบาลมากนักหรืออาจจะมีการปรับเปลี่ยนเช่นการดึงพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาเสียบแทนได้แต่ว่าในกรณีภูมิใจไทยถ้าถอนตัวเนี่ยรัฐบาลไปต่อได้ลำบากเลยทีเดียวนะดังนั้นตรงนี้ก็คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการพูดคุยกันให้ลงตัวในเชิงนโยบายนะแล้วถ้าเราดูจาก
ค่ะ อืม
เรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเห็นได้เลยว่าการให้น้ำหนักนะกับเรื่องของยุทธศาสตร์ในการขับเคลื่อนนโยบายนั้นเนี่ยค่อนข้างมีสูงมากโดยเฉพาะนโยบายเรือธงอย่างเช่นดิจิตอลวอลเล็ตนะเราเห็นการเปลี่ยนแปลงในกระทรวงการคลังนะซึ่งเป็นเป้าหมายหลักเลยทั้งรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยว่าการนะที่เปลี่ยนกันเรียกว่าเกือบทั้งหมดนะ เพราะนั้นเนี่ยนโยบายเรือธงเนี้ยจะผ่านได้เนี่ยก็ต้องอาศัยความสัมพันธ์ที่ดีภายในพรรคร่วมรัฐบาลด้วยนะครับดังนั้นอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ก็อย่าลืมว่าวันนี้เนี่ยการปรับรัฐมนตรีสะท้อนภาพว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยรัฐบาลเทนะไปที่นโยบายเรือธงทั้งหมดนะครับเพราะนั้นตรงนี้ก็เป็นเดิมพันที่สูงเหมือนกันนะดังนั้นการบริหารความสัมพันธ์ภายในระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยก็เป็นเรื่องที่สำคัญครับ
ค่ะ ค่ะ อืม อาจารย์ค่ะขอกลับมาที่เรื่องของกัญชานิดนึงนะคะเพราะว่าตอนนี้ กัญชานโยบายของท่านนายกก็คือจะให้กลับมาเป็นยาเสพติดดูเหมือนตอนนี้ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรกับพรรคร่วมนะคะแต่ว่าพออาจารย์บอกว่าก็จะต้องมีการบริหารจัดการต้องมีการพูดคุยกันอย่างระมัดระวังแล้วก็เป็นนโยบายของภูมิใจไทยที่ผลักดันมาก่อนทีนี้ในการบริหารจัดการด้วยความที่มันมีความแตกต่างกันนะคะจะต้อง balance แล้วก็ดูแลเรื่องนี้ยังไงคะกับนโยบายกัญชาค่ะ
ครับผมคิดว่าวันนี้นโยบายเรื่องกัญชาเนี่ยคือโจทย์ที่สำคัญมากนะครับเพราะว่าอย่าลืมว่าพี่น้องประชาชนเองอยากจะให้เรื่องนี้ถูกผลักดันนะกลับไปสู่เรื่องของบัญชียาเสพติดนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในประเด็นในการเลือกตั้งเมื่อปี
อืม
256 เลยนะเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ถูกหยิบจับมาในการตั้งคำถามกับพรรคการเมืองต่างๆไม่น้อยนะครับเพราะนั้นเนี่ยเมื่อเป็นเช่นนี้นะครับก็ต้องบอกว่าการจะผลักดันนโยบายเนี้ยสังคมผมเชื่อสนับสนุนนะครับแต่ว่าแน่นอนส่วนหนึ่งก็จะมีบรรดาผู้มีส่วนได้เสียอย่างเช่นผู้ประกอบการที่เขาดำเนินกิจการในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกัญชาอะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
อาจจะมีบางส่วนที่คัดค้านนะแต่ว่า
อืม
ในแง่ทางการเมืองเนี่ยถ้าพูดคุยกันได้แล้วก็สังคมสนับสนุนเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้เป็นโจทย์ที่ยากมาก นะ
อืม
ผมบอกว่าเรื่องนี้ก็เป็นที่ต้องบอกว่ามีหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องนะฮะผู้มีส่วนได้เสียในเชิงนโยบายเนี่ยค่อนข้างที่จะมากดังนั้นการพูดคุยที่ลงตัวเนี่ยอันนี้คือโจทย์ใหญ่นะครับ
แล้วฐานเสียงของภูมิใจไทยจะเสียไปไหมคะกับเรื่องนี้
ครับ
สำหรับภูมิใจไทยผมว่าฐานเสียงก็ไม่ได้เสียจากเรื่องนี้นะฮะเพราะว่าหลักใหญ่ภูมิใจไทยก็คือการเดินเกมการเมืองแบบบ้านใหญ่
อืม ครับ
นะซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับในเชิงนโยบายอะไรมากนักอยู่แล้วครับ
ค่ะ
แต่ว่าคุณอนุทินก็พูดค่อนข้างแรงนะที่บอกว่าภูมิใจไทยเนี่ยทำเสร็จไปแล้วแต่สุดท้ายถูกหักหลัง
อืม
ถ้าจะถูกเอากลับเข้ามาก็ไม่ใช่ความผิดภูมิใจไทยแล้ว
แต่ในด้านหนึ่งก็บอกว่าถ้ามีข้อมูลใหม่ก็เอามาคุยกันก็ได้ถูกไหมคะ
นะฮะเพราะฉะนั้นก็เปิดทางสำหรับการเจรจาได้เสมอ
อืม
ใช่
อ่ะ
ครับ
ครับใช่ครับ
อันนี้เรื่องของกัญชาพรรคภูมิใจไทยทีนี้ขอกลับไปที่พรรครวมไทยสร้างชาติหน่อยอาจารย์ขาอาจารย์ช่วยวิเคราะห์หน่อยได้ไหมคะว่าคือตอนนี้คนในพรรครวมไทยสร้างชาติลาออกกันถี่ๆเหมือนกันอาจารย์ประเมินได้ไหมคะรวมไทยสร้างชาติตอนนี้มีปัญหาอะไรแล้วอนาคตเนี่ย
อืม
บางคนก็วิเคราะห์กันไปเยอะเหมือนกันนะคะถึงภาพของรวมไทยสร้างชาติอะค่ะ
มีโอกาสจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ไหม
อืม
รวมไทยสร้างชาติผมคิดว่าณวันนี้เนี่ยนะครับก็อาจจะยังไม่ได้ถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรครั้งใหญ่นะครับหัวหน้าพรรคก็คงยังเป็นคุณพีรพันธ์เหมือนเดิมนะคราวนี้ตำแหน่งรัฐมนตรีนะในส่วนของช่วยว่าการกระทรวงการคลังที่ลาออกไปเนี่ยก็คง
ครับ
ค่ะ
ยังเป็นโควต้าของรวมไทยสร้างชาติอยู่นะเพียงแต่ว่าอาจจะมีการหารือกันว่าจะสลับสับเปลี่ยนนะครับกระทรวงไหมอะไรต่างๆอันนี้เป็นไปได้นะส่วนเรื่องริบโควต้าเนี่ยผมว่าคงไม่เกิดขึ้นนะครับในขณะที่
ครับ
รวมไทยสร้างชาติเองนะครับก็คงจะเดินหน้ายุทธศาสตร์ทางการเมืองในลักษณะอย่างเงี้ยนะส่วนการจะไปยุบพรรคควบรวมพรรคอะไรกับพรรคใหญ่ผมว่าคงไม่เกิดขึ้นนะครับสำหรับรวมไทยสร้างชาติและรวมไปถึงพลังประชารัฐด้วยนะเพราะเขาอยู่เป็นพรรคขนาดกลางเนี่ยความคล่องตัวมันสูงกว่าอยู่แล้วครับ
ครับ ฮะ ครับแต่ว่ามันก็มีการวิเคราะห์กันว่าเริ่มมีการถอนตัวของตัวแทนของกลุ่มทุนต่างๆอนาคตรวมไทยสร้างชาติอาจจะกลายเป็นพรรคที่เหลือแต่บ้านใหญ่เป็นหลักอย่างนี้หรือเปล่า
จริงๆแล้วต้องบอกว่ามันยังห่างจากการเลือกตั้งนะอยู่พอสมควรนะครับดังนั้นเนี่ยการปรับเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยมันไม่ได้มีความสำคัญจำเป็นอะไรมากนักใช่ครับเพราะว่าการเลือกตั้งคงยังไม่เกิดขึ้นในเวลาอันใกล้นะครับแต่ถ้าใกล้การเลือกตั้งแล้วเนี่ยยุทธศาสตร์ตรงนั้นก็อาจจะมีการประเมินในครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า
ครับ ผลอะไร ครับ ครับ
ค่ะ
ในการเลือกตั้งมันก็ต้องใช้ทุนนะนี่คือความเป็นจริงทางการเมืองอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีการสนับสนุนก็อาจจะต้องปรับเปลี่ยนแนวทางของพรรคนั่นเองครับ
ครับ
แปลว่าเร็วเกินไปที่จะประเมินถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของรวมไทยสร้างชาติใช่ไหมคะทีนี้ขอ
ครับ อ่า
ยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ
ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะคะทีนี้อีกเรื่องนึงค่ะนายใหญ่ตอนนี้อีกสักประมาณ2เดือนกว่าๆ2เดือนครึ่งก็จะได้รับการพ้นโทษแล้วอาจารย์คิดว่าหลังจากนั้นเนี่ยถ้านายใหญ่ได้พ้นโทษแล้วก็มีอำนาจเต็มจะส่งผลกับการเมืองไทยต่อไปยังไงบ้างไหมคะ
ผมคิดว่าบทบาทคุณทักษิณในทางการเมืองก็คงอยู่ในระดับประมาณอย่างนี้นะครับเพราะว่าคุณทักษิณคงไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวทางการเมืองที่เป็นทางการนะอาจจะอยู่ในฐานะของผู้ให้คำแนะนำปรึกษาอะไรต่างๆนะหรือไม่ทั้งการมีตำแหน่งเนี่ยผมว่าคุณทักษิณก็ไม่รับหรอกครับเพราะว่าวันนี้คุณทักษิณเลยในจุดนั้นมาหมดละนะแต่ว่าในแง่ของการที่คอยให้คำแนะนำปรึกษาหรือว่าทำงานเบื้องหลังอะไรต่างๆในการช่วยเหลือการทำงานรัฐบาลหรือพรรคเพื่อไทยเนี่ยอันนี้ก็มีความเป็นไปได้ก็จะอยู่ในลักษณะการเมืองที่ไม่เป็นทางการแบบที่เราเห็นแบบเนี้ยนะครับ
ไปเรื่อยๆ
แล้วจะเกี่ยวไหมคะว่าจะทำให้ ความเหนียวแน่นของรัฐบาลมีมากขึ้นบางคนรู้สึกว่าไม่ออกไปดีกว่าเพราะออกไปลำบาก
อืม อืม ครับ
อยู่กับรัฐบาลดีกว่ามีผลไหมคะ
ครับ ณปัจจุบันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วครับคุณทักษิณก็คือบุคคลที่เชื่อมต่อนะความสัมพันธ์ระหว่างรัฐบาลในพรรคร่วมต่างๆนะครับหรือในแง่ของตัวบุคคลในทางการเมืองนะแล้วก็รวมไปถึงบรรดาความสัมพันธ์กับภาคธุรกิจอะไรต่างๆเหล่านี้ภาคเศรษฐกิจต่างๆนะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ทำให้การขับเคลื่อนมันก็ไปได้นะครับ
ครับ ครับทีนี้ขอถามครับว่า ภาพที่สะท้อนออกมาของการเมืองไทยณตอนนี้เมื่อบรรดาสวนะครับชุดเก่าที่ถูกแต่งตั้งโดยคสช.หมดอำนาจหมดวาระหน้าที่อย่างเป็นทางการแล้วเหลือแค่รักษาการ
ครับ
นี่คือภาพสะท้อนที่แสดงให้เห็นนะครับว่าเราสิ้นสุดยุค3ปโดยสมบูรณ์และพรรคสองลุงทั้งสองท่านก็กำลังเริ่มหมดมนต์ขลังและแทบจะไม่มีบทบาทอะไรเกี่ยวกับการเมืองอีกแล้ว
ผมไม่คิดว่าอย่างนั้นเลยครับเพราะว่ากติกาใหญ่คือรัฐธรรมนูญปี 2560 ยังคงอยู่นะเพราะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนสวครั้งนี้คือการเปลี่ยนตัวผู้เล่นนะครับแต่ว่าตัวกติกาใหญ่ซึ่งกำกับการเมืองเนี่ยนะคือรัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยยังอยู่ครับกระบวนการในการตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐนะกลไกที่ถูกออกแบบในเรื่องขององค์กรอิสระนะครับหรือแม้กระทั่งเรื่องกลไกในทางการเมืองนะแม้วันนี้เราจะบอกว่าพลังประชารัฐจะดีหรือว่ารวมไทยสร้างชาติจะดีเป็นพรรคขนาดกลางแต่ลืมว่าสองพรรคนี้คือตัวแปรทางการเมืองไม่น้อยเลยนะและในขณะเดียวกันนะครับแม้2ปจะวางมือทางการเมืองไปแล้วนะครับแต่อีก1ปยังเป็นหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอยู่ นะเพราะนั้นเนี่ยรวมไปถึงฝ่ายข้าราชการประจำนะครับที่มีการวางกลไกนะภายใต้บทบาทอำนาจคสช.เนี่ยซึ่งไม่ใช่เพียงแค่5ปีหลังการรัฐประหารนะครับแต่รวมถึงรัฐบาลหลังการเลือกตั้งปี 2562 ด้วยนะเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ยเกือบ10ปีนะครับนะเกือบ10ปีนะฮะภายใต้กลไกตรงนี้เพราะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมคิดว่ายังไงก็ตาม เรื่องของมรดกคสช.ก็ยังคงมีอยู่เพียงแต่ว่าอำนาจคสช.อาจจะคลายตัวลงจากเดิมเพราะว่าบรรดากลไกต่างๆมีการเปลี่ยนตัวผู้เล่นอย่างเช่นสว250นะในการเลือกใหม่เนี่ยก็จะเหลือ200แล้วก็สว250เดิมก็อาจจะมาลงไม่ได้อีกตลอดชีวิตอย่างเงี้ยนะเพียงแต่มันเปลี่ยนตัวผู้เล่นแต่กติกาโครงใหญ่ยังเหมือนเดิมครับ
เพราะฉะนั้นถ้ารัฐธรรมนูญยังไม่มีฉบับใหม่ออกมานะครับเราก็ยังไม่สามารถพูดแบบนั้นได้เต็มปาก
ใช่ครับ
ต้องรอรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ก่อน
ค่ะอาจารย์ขาไหนๆก็แวะไปเรื่องของสวนะคะตอนนี้ตัวเลขคนไปรับใบสมัครประมาณหลักหมื่นจากที่คาดกันว่าเป็นหลักแสนถ้าสมมุติว่าสุดท้ายแล้วการสมัครอยู่ที่ประมาณหลักหมื่นจริงๆตรงนี้จะส่งผลบวกหรือผลลบยังไงบ้างไหมคะอาจารย์คะ
ครับ ยิ่งคนสมัครน้อยนะครับยิ่งทำให้กระบวนการในการมีส่วนร่วมทางการเมืองของประชาชนตรงนี้ถูกจำกัดวงให้น้อยลงมาอีกครับนะจริงๆโดยกติกาเนี่ยมันถูกตีวงให้มันแคบอยู่แล้วนะครับการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับอย่างเช่นผู้สมัครจะต้องมีอายุ 40 ปีขึ้นไปนะและในขณะเดียวกันผู้เลือกนะครับก็จะต้องเป็นผู้สมัครด้วยกันเท่านั้นนะซึ่งนั่นหมายว่าผู้เลือกก็จะต้องมีอายุ 40 ปีขึ้นไปนะซึ่งนั่นก็คือการจำกัดผู้คนในบางเจเนอเรชันนะครับในกระบวนการทางการเมืองตรงนี้นะฮะและในขณะเดียวกันก็ยังต้องสังกัดกลุ่มอาชีพ 20 กลุ่มอีกดังนั้นด้วยกติกาเนี่ยมันทำให้การมีส่วนร่วมในการเมืองประชาชนถูกทำให้แคบลงแต่นี้ยังไม่รวมถึงระเบียบยิบย่อยนะครับในเรื่องการแนะนำตัวในเรื่องการห้ามหาเสียงอะไรแบบนี้นะแล้วยิ่งถ้าผู้สมัครเนี่ยมีน้อยอีกนะวงในการที่จะขยายให้มันเกิดการเปิดพื้นที่ในการมีส่วนร่วมเนี่ย
อืม อืม อืม
มันยิ่งเป็นไปได้ยากขึ้นนะครับ
ครับ
โอ้นั่นแปลว่าถ้าสวชุดใหม่200ท่านที่จะออกมา
โอ้ อืม
หน้าตาที่ออกมาเนี่ยจะส่งผลสะท้อนกับการเมืองภาพใหญ่ได้ไหมคะอาจารย์
ก็มีส่วนครับเพราะสวชุดไหนที่จะเข้ามาแม้ว่าจะไม่มีอำนาจหน้าที่ในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีร่วมกับสสแล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าในส่วนอื่นๆยังมีอยู่นะครับเช่นการร่วมแก้รัฐธรรมนูญกับสส
เลือกองค์กรอิสระใช่
โดยใช้เสียง1ใน 3
กฎหมาย
ไหมคะ
นะอาจจะลดลงจาก 84 เสียงเหลือ
ผ่านร่างกฎหมาย ครับ
67 เสียงก็จริงแต่ยังต้องอาศัยเสียงสวเรื่องการพิจารณาแต่งตั้งองค์กรอิสระนะเรื่องของการกลั่นกรองกฎหมายนะครับเรื่องของการใช้สิทธิอภิปรายนะตามมาตรา
อืม ครับ
153 โดยไม่ลงมติสิ่งเหล่านี้ยังมีอยู่นะครับกับสวชุดที่จะเข้ามา
ครับ เพราะฉะนั้นยังมีบทบาทมีอำนาจหน้าที่อยู่ไหนๆพูดถึงเรื่องสวฝากอาจารย์ถามนิดนึงนะมาจริงๆอยากสัมภาษณ์คุณแสวงบุญมีมากกว่าเมื่อวานเนี่ยพบสื่อแล้วก็บอกว่าจัดเวทีได้สัมภาษณ์ได้
ค่ะ
ครับ
แต่ห้ามผู้สมัครสวแนะนำตัว
ครับ
อืม
เราจะทำยังไงดี
ครับ
<laughs> เราจะจัดเวทีแต่ห้ามเขาแนะนำตัว
เขาต้องแนะนำตัว
เราจะจัดเวที
ตรง
กับผู้ที่เลือกกันเอง
ใช่ เราจะสัมภาษณ์เขาแต่ห้ามเขาพูดว่าเขาคือใครอย่างนี้เหรอครับอันนี้ผมแอบงงนิดนึง
ครับ ครับตรงนี้คือเส้นแบ่งนะฮะที่ค่อนข้าง
ฮะ
อืม
จะแบ่งยากพอสมควรนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อย่าลืมว่ากระบวนการในเรื่อง การจับ ความผิดนะตามกฎหมายเลือกสวเนี่ย
อืม
นะมันมีความละเอียดอ่อนนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมันก็จะทำให้ตรงนี้กลายเป็นเกมการเมืองก็เป็นไปได้นะซึ่งทั้งหมดทั้งมวลตรงนี้ผมว่ามันผิดตั้งแต่
ครับ
เรื่องของกระบวนการในการตั้งโจทย์ข้อแรกนะเพราะว่าสวครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการตอบโจทย์ถูกแต่ตั้งโจทย์ผิดนะตอบโจทย์ถูกก็คือเราพยายามที่จะทำให้สวนั้นมีความเป็นกลางนะซึ่งปรากฏอยู่ในรัฐธรรมนูญนะครับว่าสวต้องเป็นกลางเนี่ยนะแต่ว่าเราตั้งโจทย์ผิดเพราะไอ้ความเป็นกลางเนี่ยท้ายที่สุดเราไปตั้งโจทย์ว่าห้ามทำทุกสิ่งทุกอย่างห้ามสัมพันธ์กับพรรคการเมืองนะห้าม
อืม อืม
หาเสียงนะแนะนำตัวทำได้ในกรอบที่จำกัดหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะสิ่งเหล่านี้มันต้องย้อนกลับไปสู่โจทย์ข้อแรกครับว่าสวมีไว้ทำไม นะซึ่งถ้าตอบคำถามว่าสวมีไว้ทำไมไม่ได้ผมว่าอย่ามีสวนะครับ
อืม ครับ
นะเป็นรูปแบบสภาเดียว
อาจารย์
ฮะ
ครับ
ค่ะตอบเดี๋ยวนะอาจารย์บอกว่าตอบโจทย์ถูกแต่ ตั้งคำถามผิดใช่ไหม
ตั้งโจทย์ผิดแต่ตั้ง
คือ
ทีนี้บางคนเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าเนี่ยที่กระบวนการต้อง
โจทย์ผิด
อืม
มีความยุ่งยากซับซ้อนเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันง่ายก็จะโกงง่ายก็เลยให้ซับซ้อนจะได้การโกงอะไรจะได้ลำบากด้วยจะได้ยากด้วยอาจารย์คิดเห็นยังไงคะ
ครับ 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 ก็อย่างนั้นก็อย่ามีสวดีกว่านะก็คือกระบวนการอย่างที่บอกแล้วสภาเดียวดีที่สุด
จริง อ๋อ
อืม
แต่โจทย์ข้อแรกที่ต้องตั้งให้ถูกคือสวมีไว้ทำไม
อืม
นะถ้าเราตั้งให้ถูกว่าสวมีไว้ทำไมเพื่อวัตถุประสงค์อะไรนะมันก็จะนำไปสู่การขับเคลื่อนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบถึงเรื่องที่มาหน้าที่และอำนาจนะครับหรือเรื่องของวาระนะหรือแม้กระทั่งเรื่องของบทบาทต่างๆนะแต่วันนี้พอกระดุมเม็ดแรกมันติดผิดมันก็ไล่เรียงกันมาผิดทั้งหมดนะฮะ
อ๋อ อืม อืมอืม
ครับคือผมขอกลับมาเรื่องนี้ผมยังสงสัยนะผมขอโค้ดคำพูดคุณแสวงมาเลยนะบอกว่า
ใช่
<laughs> นะครับอ่ะสื่อสามารถนำเสนอข่าวได้วิเคราะห์ข่าวจัดเวทีก็ทำไปยกตัวอย่างสื่อไปสัมภาษณ์ผู้สมัครได้หรือไม่ตอบว่าได้แต่ผู้สมัครอย่าแนะนำตัว เราจะสัมภาษณ์ยังไงให้ผู้สมัครไม่แนะนำตัว
คือก็คงหมายถึงว่า
ก็คือพูดได้แค่ชื่อ
ห้ามบอกว่าคุณคือ
แต่
การ
ใคร
ห้าม
ครับคือหมายถึงว่าการสัมภาษณ์ในประเด็นอื่นๆในประเด็นอื่นๆนะอย่างสมมตินะสมมติแต่ผมไม่ลงสวอยู่แล้วนะครับ
อธิบายเพิ่ม
คุณคือใครห้ามบอกชื่อคุณมานะแต่ว่าคุณ
แต่สมมติว่าผม สมมติว่าผมลงสวนะสมมติว่าผมลงสววันนี้
ลงสมัครอย่างนี้เหรอ ครับครับ
ค่ะ
คุณตะกับคุณกวางสัมภาษณ์ผมเรื่องประเด็นการเมืองอะไรเนี่ยสัมภาษณ์ได้หมด
ครับ
นะแต่ว่าผมห้ามบอกนะว่าผมลงสวผมห้ามบอกนะว่าผมเป็นใครอะไรยังไง
โอ้ เอาเหรอคะ
มีคุณวุฒิยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือการแนะนำตัว
อ๋อ
<laughs> ซึ่งเส้นแบ่งมันก็อย่างที่บอกนะครับ
ฮะ
โหผมว่ายากมากนะ
ว่ามันวุ่นวาย
คือถ้าเราเผลอไปถามนักข่าวมีความผิดด้วยถูกไหมคะ ผิดหรือเปล่า
ครับ
ไม่ได้มีกฎว่านักข่าวผิดแต่ว่ามันจะส่งผลกระทบต่อผู้สมัครใช่ไหม
คนถามเนี่ยใช่คนถามเนี่ยอาจจะไม่ผิด
คนถามจะไม่เป็นไร
อ๋อ
นะครับแต่มันจะส่งผลต่อ ผู้สมัครนั่นเองครับ
ถ้าเผลอตอบอะไรสักนิดนึงเผลอพูดชื่อออกมา
ใช่เขาก็จะใช่คนคนนั้นก็จะโชคร้ายอ่ะพูดง่ายๆหรือภาษาชาวบ้านก็จะซวย
ครับ ครับ
คือเราห้ามบอกเลยว่าเราจะคุยกับใคร <laughs> เราจะคุยกับบุคคลคนหนึ่งค่ะ
มันยากผมถึงบอกว่ามันยากเมื่อวานนี้ผมฟังที่คุณแสวงให้สัมภาษณ์แล้วผมงงไงก็เลยเอาที่ถามอาจารย์ก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะขออนุญาตต่อสายไปคุยกับคุณแสวง
ครับ ครับ
นิดนึงเนาะเพื่อเคลียร์เพราะว่าเราก็อยากจะช่วยโปรโมทนะ
เอง ครับ งั้นอาจารย์มีอะไรอยากจะฝากไปถึงบรรดาคนที่อาจจะลังเลอยู่ว่าสุดท้ายเราจะลง
เรื่องสว
ครับ
สมัครสวดีหรือไม่เพราะตอนนี้เนี่ย 14,000 แล้วโดยประมาณแต่หลายคนคาดหวังอยากให้ไปถึง
ค่ะ
ครับ
แสนมันจะได้เกิดการหัวกันยากครับ
ครับ ผมคิดว่าการสมัครสวกันเยอะๆเนี่ยมันก็คือการ
แต่อาจารย์ไม่ลงถูกไหมครับไม่งั้นอาจารย์โชคร้ายอาจารย์ไม่ลงนะยืนยันเอาครับผม
ผมไม่ลงครับผมไม่ลงว่าผมสนับสนุนการมีสภาเดียวนะผมสนับสนุนการมีสภา
ครับ ครับ
อ๋ออ๋อ
เดียวแล้วครับนะครับ
เชิญฝากเลยครับ
เพราะนั้นเนี่ยกระบวนการในการมีส่วนร่วมตรงนี้คือเรื่องที่สำคัญที่สุดในการที่จะเปิดพื้นที่ทางการเมืองนะให้กับประชาชนนะครับเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยท้ายที่สุดถ้าการมีส่วนร่วมก็น้อยนะครับเราจะไม่ได้สว20
ค่ะ
กลุ่มนะเราจะได้อยู่เพียงแค่3กลุ่ม นะ3กลุ่มที่ว่านั้นก็คือกลุ่มหัวได้กลุ่มจ่ายเงินแล้วก็กลุ่มคนหิวแสง
โอ้ โอ้ โอ้
ครับ
หัวได้จ่ายเงินและ
หัวได้จ่ายเงิน หิวแสง
คนหิวแสง
หิวแสง
หิวแสง โอ้
มันฟังดูไม่ดีเลยสักข้อเดียว
ที่เขาบอกว่าจะได้คนดีเด่นดาวเดาดัง
เด่นดัง ดาวดังโดน
โดน
5 ดอ
น่าจะเป็นอย่างนั้น
นั่นแหละฮะครับแต่
อาจารย์บอก
นั่นแหละครับ
ไหม
อาจารย์เกรียงศักดิ์บอกโอกาสได้น้อยมาก
แต่ถ้ากระบวนการใน การมีส่วนร่วมประชาชนเนี่ยถ้าถูกจำกัดวงมันจะไม่ใช่อย่างนั้นมันจะได้แค่หัวได้จ่ายเงินคนหิวแสงแค่นั้นเองครับ
ครับ อ่ะยังพอมีเวลา <laughs> แต่ผมก็ยังงงกับกฎเกณฑ์อยู่ดีขอบพระคุณมากครับเช้านี้ครับอาจารย์ยุทธพรครับมีโอกาสพูดคุย
อ่ะ ขอบคุณนะค
ครับยินดี
กันใหม่เมื่อ
ะ
ครับ
มันมีอะไรเกิดขึ้นอีกขอบพระคุณ
ยินดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์
ครับ
สวัสดีครับ
ยุทธพรค่ะ